สวัสดีครับ วันนี้ผมนายภูมิพงศ์ คุ้มผลครับ TME3R ครับ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมเครื่องกลนะครับ วันนี้จะมา พูดถึงเรื่อง การหาปริมาตรดูดของกระบอกสูบนะครับ หาปริมาตรกระบอกสูบเพื่ออะไรนะครับ 1ก็เพื่อกำหนดสมรรถนะของเครื่องยนต์ครับ ปริมาตรกระบอกสูบเป็นตัวบ่งบอกขนาดของเครื่องยนต์นะครับ ซึ่ง ส่งผลต่อกำลังอัดของกำลังเครื่องยนต์นะครับ แรงม้าและแรงบิด และประสิทธิภาพในการเผาไหม้เชื้อเพลิงนะครับ 2. เพื่อการออกแบบและปรับแต่งนะครับ นักออกแบบเครื่องยนต์หรือช่าง มักใช้ค่าปริมาตรกระบอกสูบเพื่อปรับแต่งอัตราส่วนการอัดนะครับ การจ่ายเชื้อเพลิงและ ระบบอื่นๆ เพื่อให้ได้สมรรถนะที่เหมาะสมนะครับ และยังสามารถเอาไปคำนวณหา CC หาว่ารถที่เราทำไปเนี่ยควรใช้หัวฉีดเบอร์อะไรให้มันตรงกับ CC ของเรานะครับ ให้ รู้ถึงว่าเครื่องเรา CC เท่าไหร่นะครับ ต่อมาเราจะมาดูสูตรกันนะครับ สูตร 1 ปริมาตรดูดของเครื่องยนต์นะครับ VS นะครับ สูตรก็คือ VS เท่ากับ A คูณ L นะครับ แล้วก็คูณ K นะครับ A จะเป็นพื้นที่หน้าตัดครับ L จะเป็นระยะชักนะครับ ระยะชักจะเป็นตรงนี้นะครับ จะเป็นตรงนี้ถึง ตรงนี้ครับ จะเป็นระยะชักคือ L นะครับ ส่วน K จะเป็นจำนวนกระบอกสูบนะครับ ก่อนที่เราจะมาหา VS นะครับ ปกติแล้วเขาจะให้ส่วนมากจะมีค่าระยะชัก แล้วก็จำนวนสูบไว้ให้ แล้วก็เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ของกระบอกสูบนะครับ สิ่งที่ เขาไม่มีให้ก็คือส่วนมากก็จะเป็น A นะครับ หรือพื้นที่หน้าตัดกระบอกสูบเราต้องหาเองนะครับ สูตรก็มีอยู่ว่า A เท่ากับพายส่วน 4 d กำลังสองนะครับ d ก็จะได้ จากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีนะครับ d ก็จะได้จากตรงนี้ ถึงตรงนี้นะครับ จะเป็น d โอเคครับ สูตรก็จะตามนี้เลยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างที่ 1 รถยนต์ใช้เครื่องยนต์4สูบ มีขนาดความกว้างกระบอกสูบ เท่ากับ 80.5 มิลลิเมตรนะครับ มีระยะชัก 78.5 มิลลิเมตรนะครับ จงหาปริมาตรดูดของเครื่องยนต์นะครับ นี่พอเราได้โจทย์มาแบบนี้นะครับ เราก็จะมาหาว่าโจทย์กำหนดอะไรมานะครับ คือ 1 โจทย์ก็จะกำหนดจำนวนสูบนะครับ ก็จะเป็น K นะครับจำนวนสูบ 2 จะเป็นกำหนดความกว้างกระบอกสูบนะครับ ก็จะเป็น D ครับ หรือว่าเส้นผ่านศูนย์กลางนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นระยะชักนะครับ ระยะชักก็จะเป็น L นะครับ หรือความยาวนั่นเองครับ ของกระบอกสูบครับ และโจทย์ถามหาอะไรนะครับ โจทย์ถามหาว่า จงหาปริมาตรดูดของเครื่องยนต์ครับ ก็ใส่เครื่องหมายเข้าไปนะครับ ต่อมาวิธีทำปริมาตรดูดของเครื่องยนต์นะครับ สูตรก็คือ VS เท่ากับ A คูณ L คูณ K นะครับ หรือว่าพื้นที่หน้าตัดคูณระยะชักคูณจำนวนสูบนะครับ อันดับแรกนะครับ หน่วยในการวัดของเรานะครับ จะต้องเปลี่ยนให้เป็นเซนติเมตรนะครับ หรือ cm นั่นเองนะครับ เราจะมาดูว่าโจทย์ของเราให้มิลลิเมตรมานะครับ เราก็ต้องมาแปลงมิลลิเมตรให้เป็นเซนติเมตรก่อนนะครับ โดยการเอา 10 มาหานะครับ แบบนี้ เราก็ตั้งไว้ 80.5 มิลลิเมตร หาร 10 นะครับ ก็จะเท่ากับ 8.05 เซนติเมตรครับ เราก็จะได้หน่วยเป็นเซนติเมตรนั่นเองนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็ 78.5 มิลลิเมตรนะครับ ก็เอามาหาร 10 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 7.85 เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ต่อมาพอเราเปลี่ยนหน่วยให้เป็นเซนติเมตรเสร็จแล้วเราก็จะได้มาหาค่า A นะครับ ตอนนี้ที่เราได้มาก็คือมีค่า L นะครับ L ที่ได้มาแล้ว แล้วก็ K ที่ได้มาแล้วครับ ต่อมาเราจะมาหา A กันนะครับ หา A ก็จะได้ A เท่ากับพายส่วน 4 d กำลังสองตรงนี้ครับ พายก็จะมีค่าเท่ากับ 3.14 นะครับ 3.14 คูณกับ d กำลังสองนะครับ d กำลังสองทำง่ายๆก็คือ d คูณกัน2ครั้งครับ มันก็จะยกกำลัง โอเคครับ ผมก็จะเขียน d เราก็จะได้เป็น 8.05 เซนติเมตรนะครับ ก็นี่ครับยกกำลังสอง แล้วก็มาหาร 4 นะครับ ค่า a ที่เราได้ก็จะเท่ากับ 50.87 เซนติเมตรนะครับ ต่อมาพอเราได้ a แล้วก็มาเขียนติ๊กไว้ก็ได้ครับ กันลืมครับ a ได้เสร็จแล้ว เราจะมาเข้าสูตรได้เลยนะครับ เพราะว่าเราหาตัวแปรครบแล้วครับ ก็จะเท่ากับ VS ครับ เท่ากับ 50 50 ตัวนี้คือ a ที่เราหาได้เมื่อกี้นะครับ a คูณกับ 7.85 คือ L นะครับ หรือระยะชัก แล้วก็คูณ k k ก็คือ 4 สูบครับ โอเคครับ แล้วก็คำนวณแล้วก็ตอบได้เลยนะครับ ข้อนี้ง่ายๆครับพอเราคำนวณออกมาเราก็จะได้เท่ากับ VS เท่ากับ 1,597.32 cc นะครับ การหาปริมาตรดูดนะครับคำตอบก็จะเป็น cc นะครับ เขาจะตอบว่าขนาดความจุของเครื่องยนต์เท่ากับ 1,597.32 cc นั่นเองครับ โอเคครับเราจะมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันนะครับ ตัวอย่างข้อต่อไปโจทย์ถามว่า รถยนต์ใช้เครื่องยนต์1สูบครับ มีขนาดความกว้างกระบอกสูบ 50 มิลลิเมตรนะครับ มีระยะชัก 57 มิลลิเมตรนะครับ จงหาปริมาตรดูดเครื่องยนต์นะครับเราจะมาดูเราจะสังเกตว่าข้อนี้ครับ โจทย์ให้สูบมาไม่ใช่4สูบนะครับ เราต้องเวลาเราทำข้อสอบหรือว่าทำโจทย์เราก็ต้องดูดีๆนะครับว่าเขาให้อะไรมา มันอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ครับ ใช้1สูบนะครับ ก็จะเป็น K เหมือนเดิมครับ มีขนาดความกว้างกระบอกสูบนะครับ 50 นะครับ ก็จะเป็น D นะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางนั่นเองครับ ก็จะเป็นระยะชักนะครับ ระยะชักจะเป็น L ครับ แล้วก็จงหาปริมาตรดูดของเครื่องยนต์นะครับ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามเหมือนเดิมครับ <coughs> เราก็จะมาเข้าสูตรของเราเหมือนเดิมนะครับ สูตรของเราก็ จะตามนี้นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสูตรเราก็ต้อง ทำการ เปลี่ยนหน่วยนะครับ จากมิลลิเมตรให้เป็นเซนติเมตรนะครับ การเปลี่ยนหน่วยของเราก็ เอาเส้นผ่านศูนย์กลางเราได้ 50 มิลลิเมตรเราก็เอามาหาร 10 นะครับ ก็จะเท่ากับ 5 เซนติเมตรนั่นเองนะครับ แล้วก็ ระยะชักของเรานะครับ ก็จะ ได้ 57 มิลลิเมตรครับ พอทำให้เป็นเซนติเมตรเราก็จะเอา 10 มาหารเหมือนเดิม แล้วก็ จะได้เท่ากับ 5.7 เซนติเมตรนะครับ พอเราได้ หน่วย เป็นเซนติเมตรเสร็จแล้วเราก็ มาทำตามสูตรเหมือนเดิมนะครับ สูตรก็หา A เหมือนเดิมครับ หา A ก็จะตามนี้เลยนะครับ จะเป็น A เท่ากับพายส่วน 4 d กำลังสองเหมือนเดิมครับ พายก็ พายมีค่า 3.14 ครับ แล้วก็ d ของเราก็จะเป็น 5 เซนติเมตรนะครับ ยกกำลังสองก็คูณกัน 2 ครั้งครับ แล้วก็หารด้วย 4 เหมือนเดิมครับ นี่ค่าที่ได้ออกมาก็จะ เท่ากับ 19.62 เซนติเมตรนะครับ พอได้ค่านี้แล้วผมก็จะเอามา ทำการ ใส่ ตัวเลขตามสูตรเลยนะครับ A ของเรา ก็จะเป็น 19.62 เซนติเมตรครับ ส่วน L ก็จะเป็นระยะชักก็จะได้เท่ากับ 5.7 เซนติเมตร คูณสูบเรา มี 1 สูบก็เติมไป 1 นะครับ โอเคครับ ข้อนี้ คำตอบของเราก็จะได้ 111.83 cc นะครับ เขาจะตอบว่า ขนาดความจุของเครื่องยนต์เท่ากับ 111.83 cc นั่นเองนะครับ โอเคครับ เอาต่อมาผมจะให้ทุกคน ทำโจทย์ไปพร้อมๆกันนะครับ มาเลยนะครับ รอบนี้ แบบ เราจะทำไปพร้อมๆกันนะครับ เอาขั้นแรกลำดับแรกเลย เราต้อง อ่านโจทย์ก่อนนะครับทำความเข้าใจโจทย์ก่อน โจทย์ให้มาว่า รถยนต์ ใช้เครื่องยนต์1สูบนะครับ มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางกระบอกสูบ 56 มิลลิเมตรนะครับ ระยะชัก 58 มิลลิเมตรนะครับ จงหาปริมาตรดูดของเครื่องยนต์นะครับ พอได้แบบนี้แล้วครับ เราก็ต้องมา ดูว่า1เครื่องยนต์ใช้1สูบครับ จะเป็น K ครับ มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 56 มิลลิเมตรนะครับ ก็จะเป็น D ครับ เส้นผ่านศูนย์กลาง ระยะชักก็จะเป็น L เราก็จะมาเขียนแบบว่ากันลืมนะครับว่า โจทย์ กำหนดให้นะครับ ครับ ให้ K เท่ากับ 1 D เท่ากับ 56 มิลลิเมตร L เท่ากับ 58 มิลลิเมตรนะครับ โอเค แล้ว เราก็จะมา หา เราจะมาแปลงหน่วยก่อนนะครับ D ของเราคือ 56.00 มิลนะครับ เราจะแปลงให้เป็น cm หรือเซนติเมตร แล้วก็เอามา หารนะครับ 56 ส่วน 10 ก็จะได้เท่ากับ 5.6 นะครับ cm ระยะชักของเราได้ 58 นะครับ มิลนะครับ เราก็จะเอา 58 หาร 10 นะครับ ส่วน 10 เท่ากับ 5.8 cm หรือเซนติเมตรนั่นเองนะครับ พอเราได้ค่า หน่วยที่ถูกต้องแล้วเราก็จะเอามา ทำในสูตรนะครับ เราก็จะเขียนว่า วิธีทำนะครับ วิธีทำ สูตรมันก็จะ สูตร vs เท่ากับ a คูณ L นะครับ แล้วก็คูณ K ต่อมาเราจะมาหา A ก่อนนะครับ เพราะว่า L เราก็ได้แล้ว K เราก็ได้แล้ว เหลือ A นะครับเขาจะมา หา A เท่ากับ พาย ส่วน 4D กำลังสองนะครับ พายเราก็รู้ค่าแล้วก็คือ 3.14 นะครับ 3.14 คูณ d d กำลังสองก็จะเป็น ส่วน d ของเราก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ก็จะเป็น 5.6 นะครับ 5.6 cm เขียนหน่วยไว้ก็ดีนะครับ 5.6 cm นี่ครับ แล้วก็ ส่วนด้วย 4 นะครับ แล้วก็จะ เท่ากับ 24.61 นะครับ A นะครับ เท่ากับ 24.61 นะครับ cm กำลังสองนะครับ โอเค พอเราได้ A มาแล้วนะครับ เราก็จะมาเขียน สูตร ให้ครบเลยนะครับ ก็เท่ากับ vs เท่ากับ A ที่เราหามาก็จะเป็น 24.61 นะครับ m ยกกำลังสองครับ แล้วก็ คูณกับ L L เราก็จะได้เท่ากับ 5.8 cm นะครับ ส่วน จำนวนสูบก็จะเท่ากับ 1 นะครับ ที่โจทย์ให้มา เราก็จะมาดูว่า เรา เอามาคำนวณแล้วได้เท่าไหร่นะครับ เราก็จะได้เท่ากับ 142.73 cc นั่นเองนะครับ ข้อนี้ก็จะตอบ ได้แล้วนะครับว่าเครื่องยนต์ที่เราหา นี้นะครับ มี ปริมาตรดูดเท่าไหร่นะครับ ปริมาตรดูดของเครื่องยนต์นี้ก็จะเท่ากับ 142.73 ซีซีนะครับ โอเคครับ การหาปริมาตรดูดของเครื่องยนต์ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ